สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาชม ปั้มน้ำโซล่าเซลล์นะครับ โดยเจ้าของเขาได้นำแผงโซล่าเซลล์ติดตั้งไว้บนรถอีแต๋นนะครับ ซึ่งมันทำให้เคลื่อนย้ายได้สะดวกสบายมากเลยนะครับ ผมว่ามันก็สะดวกสบายดีนะครับ นี่ก็คือปั๊มน้ำนะครับ เจ้าของเขาก็ปั๊มน้ำจากคลองเข้าไปในบ่อเลี้ยงปลานะครับ การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้บนรถอีแต๋นนะครับ ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกสบายมากเลยนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็สะดวกสบาย น่าใช้นะครับ การที่เราจะเคลื่อนย้ายไปติดตั้ง หรือไปสูบน้ำที่ใหม่ มันก็ง่ายดีนะครับ ครับใช้รถอีแต๋นเลยนะครับ สายดินครับ ครับ แล้วแผงโซลาร์เซลล์นี่เขายังสามารถทำให้หมุนได้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนเช้าๆก็สามารถที่จะ ปรับหมุนให้องศารับแดดได้เลยนะครับ นี่ครับแดดตอนเช้าๆนะครับ ก็จะเอียงไปทางทิศตะวันออกนะครับ พอแดดช่วงบ่ายเขาก็จะ หันกลับไปอีกด้านหนึ่งครับ โดยการใช้เชือกดึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับใช้เชือกนี่ดึงลงมานะครับ นี่ครับใช้เชือกนี่ครับ ใช้เชือกดึงลงมาให้แผงหันมารับแสงแดดนะครับ ซึ่งผมว่า ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ ดูนะครับนี่เขาก็จะรับแสงแดดตอนเช้านะครับ ทำโครงเหล็กนะครับ ติดตั้งไว้บนรถเลยนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับเขาทำให้สามารถหมุนได้นะครับ ตรงนี้นะครับ น่าสนใจเลยนะครับ สามารถนำไปดัดแปลงใช้งานได้นะครับ เวลาจะเคลื่อนย้ายเราก็ขับรถไปเลยนะครับ ง่ายดีนะครับ ขับรถถอดปั๊มย้ายไปเลยนะครับ ครับเขาก็สูบน้ำจากคลองเข้าไปบ่อเลี้ยงปลาเขานะครับ ครับน้ำคลองครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจนำไปดัดแปลงใช้ได้เลยนะครับ